พี่ธีร์ทำอะไร พี่ธีร์เพื่อนพ่อพ่ออ่านหนังสือให้ฟังสนุกมากเลยนะ จริง พ่อพ่อพูดจริงนะ อะไรอะลูก อันนี้เรื่องอะไร
เรียบร้อยเลย
สไปเดอร์แมนแล้วเขาสู้กับใครครับ
ที่จะ วงเจอ
โวเจอร์ใช่ โอโวเจอร์เขาเขาไปทำอะไรอะทำไมเขาต้องสู้กันด้วยอะลูก
เพราะว่าก็เป็นแบดอ่ะ
เขา bad ใช่ไหมเขาเป็นเด็กดื้อป่ะ แล้วเขาเข้าไปในไหน อืมเขาเข้าไปในไหน
Body and daddy
อืม
ก็ไปอะไรก็เลเซ่ทูบอดี้แดดดี้
อืม โอ้ยอายเลย <laughs> ลูกสาวก็คือไม่โอ้ ลูกสาวไม่อยากกิน อันนี้คือปรุงรสแบบที่ อุ๊ยมีคนส่งดาวมาเพิ่มแล้ว <laughs> รอคลิปค่ะพ่อพ่ออ่าคุณนัทบอก คุณสุพิชาส่งมาห้าสิบดวงขอบคุณนะครับ คุณบรรจบพรส่งมาห้าร้อยดวงโอ้ ขอบคุณนะครับ กินเลยลูก
หมดแล้วอ่ะกินจุยให้กินจุย นี่หมดแล้วบอกเป็น
อ้ำอาม อาม อาม โอ้โหมีคน กินหน่อยสิกินหน่อยสิครับ <laughs> คุณสิริกรส่งมาห้าสิบดวงมีคนบอกว่า คุณแหวนเนาะคุณหวานบอกว่าส่งเป็นกำลังใจให้พ่อพ่อค่ะไลน์นี้ขอนานๆนะคะ อ่า นี่คือ พ่อพ่อกำลังจะออกไปข้างนอกซะด้วย
ต้องกินข้าวให้หมดก่อนแล้วถึงจะได้จุ้ย
ไอ้วากินหมดแล้วเหรอเก่งค่ะ ไอ้วากินเก่งนะเนี่ย